เริ่มต้นนะคะสิบบาทพศ สองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สี่หนึ่ง หกสิบบาทสามหนึ่งบอกจำนวนผลิตก่อนเนาะ ที่รับซื้อแพงเพราะอะไรตังทอนนะคะทำไมถึงแพงเพราะว่าจำนวนผลิตเขาน้อยนะคะสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียง หกหมื่นกับสองร้อยเหรียญเท่านั้นค่ะสิบบาทสองห้าสามหนึ่งผลิตน้อยจึงมีราคานะคะ สิบบาทสองห้าสามหนึ่ง หกหมื่นสองร้อยเหรียญเท่านั้นรับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาท สอง สิบบาทสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิต เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญค่ะรับซื้อหกสิบบาทต่อเหรียญ สิบบาทสองห้า สี่สองจำนวนผลิตหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทน่ะก็ผ่อนลงมาใช่ไหมคะจำนวนผลิตเยอะขึ้นก็ราคาก็ถูกลงค่ะ ต่อมาสิบบาทสองห้าสามสี่จำนวนผลิตหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญนะหนึ่งล้านละหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทรับซื้อเท่ากันกับสี่สอง สี่สาม สามสี่กับสี่สองราคาเดียวกันคือยี่สิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นสองห้าสี่สาม สองห้าสี่สาม จำนวนผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเห็นไหมเกือบสองล้านเหรียญละสิบห้าบาทแล้วก็สองห้าห้าสาม จำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญก็รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเช่นกันค่ะส่วนสองห้าสี่สี่เจ้านี้เขาปนมาปกติไปแล้วก็ไม่ได้รับหรอกแต่นี้เขาเอามาให้ไปนะรับค่ะสิบสองบาทสองห้าสี่สี่ สิบสองบาท ก็จะประมาณนี้นะคะราคาที่ป้านาถรับซื้อป้านาถบอกชัดเจนเลยว่ารับอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็นำมาขายได้ท่านก็คิดมาเลยว่าของท่านมีกี่เหรียญ คิดว่าจะต้องการใช้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็นับมาร้อยเหรียญก็ได้สองพันบาทถ้าเป็นเอ่อสี่หนึ่งร้อยเหรียญก็ได้หกพันบาทอะไรประมาณนี้ร้อยเหรียญหน้าเหรียญก็คือหนึ่งพันบาทได้หกพันบาท ได้ได้เอ่อร้อยร้อยเหรียญ นะคะ ก็จะประมาณ ค่ะแล้วก็เอ่อปี ปีต่อๆมาอ่ะป้าน่าจะบอกเหรียญที่ ตัวติดผลิตน้อยนะ ตัวติดผลิตน้อยอันดับ อันดับหนึ่งถึงสิบตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งถึงสิบของเหรียญสิบบาทนะคะ ตัวติดผลิตน้อยของเหรียญสิบบาทนะคะอันดับหนึ่งสามสาม สามสามจำนวนผลิต หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะสิบบาทสองห้าสามสามจำนวนผลิตเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น สองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตหกหมื่นสองร้อยเหรียญ อันดับสาม สามหรือสองก็ได้นะคะถ้าไม่นับสามสามต้องนับเขาแหละนะเพราะเขาก็มีเหรียญค่ะอันดับสาม สองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตเก้า เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญ เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญอันดับสี่สองห้าสี่สองจำนวนผลิต สองห้าสี่สองจำนวนผลิต หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญค่ะสองห้าสี่สอง ต่อมาสองห้า สองห้าสี่สองสองห้าสามสี่สองห้าสามสี่อันดับห้าสองห้าสามสี่จำนวนผลิต หนึ่งล้านสามหมื่นแปด หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเหรียญสองห้าสามสี่ค่ะ อันดับ หกสองห้าสี่สามจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเหรียญสี่สามนี่ป้านาก็ยังรับซื้ออยู่นะสี่สาม อันดับเจ็ดสองห้าห้าสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนก็ตีซะสองล้านนะหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเหรียญ ห้าหมื่นสามพันเหรียญค่ะขายอีกเจ็ดพันก็เป็นสองล้านเหรียญนะคะสองห้าสามป้านาก็ยังรับซื้ออยู่ค่ะสองห้าห้าสามป้านารับซื้อสิบห้าบาทนะคะต่อมาสองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สี่สองล้านเหรียญแล้วค่ะสองล้านหกหมื่นเหรียญ จำนวนผลิตนะคะสี่สี่ มาอย่างนี้นะคะป้านารับป้านาให้สิบสองบาทค่ะ สองห้าสี่สี่นะคะป้านาให้สิบสองบาท ต่อจากสองห้าสี่สี่ก็จะเป็นสองห้า <coughs> ขออภัยค่ะตามใบ ตามที่รายการระบุนะคะตามอันนี้ป้านาพูดถึงตามตามข้อมูลนะคะ ตามเอกสารค่ะเราจะไปเถียงเอกสารไม่ได้เนาะเราจะไปเถียงเถียงตัวหนังสือไม่ได้นะคะเราก็ต้องพูดตามเขาตามเอกสารหลักฐาน ยืนยันนะคะเออเน้นเน้นเน้นย้ำว่าตาม ตาม เอกสารตามเอกสารหลักฐานหลักฐานนะคะ ความเอ่อเท็จจริง จะเป็นยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ตามหลักฐานเอกสารนะคะ อันดับที่เก้าสิบบาทปีสองห้าห้าสี่ จำนวนผลิตสามล้านเหรียญนะคะสี่เอ่อห้าสี่ค่ะพศห้าสี่ ห้าสี่ที่เป็นพระเศียรโตแล้วเนาะรุ่นหลังอะค่ะห้าสี่ค่ะ อันดับที่สิบสองห้าสี่ศูนย์เก้าเก้าล้านสามแสนเหรียญ ค่ะอันดับที่สิบแล้วก็อันดับ ต่อมาก็จะเป็นสามห้ากับสามหก สามหกสิบล้านเหรียญ สามห้าสิบสามล้านเหรียญแล้วก็ไปสามเก้าสิบเจ็ดล้านเหรียญ อันนี้อันนี้บอกตามหนังสืออ่าแล้วอันนี้ก็เราก็มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะคุยนอกรอบ อันนี้อันที่พูดไปเมื่อกี้คือตาม ตามข้อมูลตัวหนังสือเอ่อนักสะสมหลายท่านก็คงรู้แหละ อย่าง เอฟ ซี ป้านาน่ะหลายคนที่ตามป้านาถมานานน่ะเรื่องนี้ป้านาถก็คุยมากันมานานแล้วหลายคนก็ยังกังขาอยู่ยังยังนั่นอยู่กับเรื่องกับตัวเลขตัวเลขกับ ความเป็นจริงนะคะ เขานั่นกันนะคะ ตัวเลขกับความเป็นจริงของเหรียญสิบบาทหมุนเวียนพศ สองห้า สองห้าห้าสี่กับสองห้าห้าสองเขาจะมีปัญหากันปีห้าสองห้าสามห้าสี่นี่แหละค่ะ นะคะปัญหาจะมีอยู่ตรงสามพศนี้คือ สองห้าห้าสามจำนวนผลิตระบุว่าหนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญนะคะอันนี้ก็น่าจะน่าจะโอเคอยู่ไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรพอสองห้าห้า สองห้าห้าสองก่อน สองห้าห้าสองระบุในฐานการผลิตว่าห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่ แต่แต่นะคะเหรียญในท้องตลาดที่ที่หมุนเวียนอยู่อ่ะที่ตังทอนสองห้าห้าสองหายากมาก หาไม่หาไม่เจอนะคะหาไม่เจอ ทั้งที่จำนวนผลิตระบุว่าห้าสิบเก้าล้านเหรียญแต่ความเป็นจริงเหรียญเหรียญในในระบบ หมุนเวียนในระบบตังทอน ไม่มีหายากนะคะสองห้าห้าสอง ห้าสิบเก้าล้านเหรียญส่วนสองห้าห้าสาม หนึ่งล้านเก้าแสนเหรียญก็โอเค รับได้แล้วพอมาสองห้าห้าสี่นะคะระบุว่า จำนวนผลิตห้าจำนวนผลิตสามล้านเหรียญ สอง ห้าห้าสี่ระบุว่าจำนวนผลิตสามล้านเหรียญแต่เหรียญในท้องตลาดที่เราใช้จ่ายกันตังทอนเนี่ยค่ะเจอเยอะมากเจอเต็มเลยนะคะเมื่อก่อนตอนแรกป้านาก็เก็บตอนแรกๆเลยนะคะได้ข้อมูลมาปุ๊บอ่าก็เก็บที่เริ่มเก็บอะนะคะเก็บสองห้าห้าสี่แต่ปรากฏว่ายิ่งเก็บยิ่งเยอะยิ่งเก็บยิ่งเยอะเยอะกว่าตัวติดผลิตน้อย เอ่อเยอะกว่าตัวไม่ติดอีกเยอะกว่า สองห้าห้าสี่หาเจอได้เยอะกว่าสี่ศูนย์ สามห้า สามหก สามเก้าอะไรเงี้ยเยอะกว่าเยอะมากเลยนะคะป้านาเลยเลิกเก็บ ป้านาไม่เก็บนะคะสองห้าห้าสี่ไม่เก็บ